สวัสดีครับ Panumas ครับ XCMG by China Machine นะครับ อันนี้ผมก็มาต้อนรับขบวนกองทัพเครื่องจักรขนาดใหญ่เลยนะครับเนี่ยเรามารีวิวตัวขนาดใหญ่ก่อนเดี๋ยวรายละเอียดค่อยบอกกันอีกทีนะครับ อยู่ที่ท่าเรือแหลมฉบังเพิ่งขนออกมาจากเรือลำสีเขียวนี่เลยครับ นี่ก็จะเป็นรถ Cold Recycling นะครับ ตัวนี้เรามีขายออกไปสู่ท้องตลาดแล้วคันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราได้นำเข้ามาอีก ที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็เป็นรถยกตู้หนักตู้เปล่านะครับ ส่วนตัวนู้นข้างหลังก็จะเป็นรถบดตีนแกะนะครับ มาสองรุ่นข้างหลังสุดก็จะเป็นรถเกรดอ่าของ XCMG ตอนนี้ที่เรามาก็ให้ดูว่าอ่ะตัวนี้ของเราได้นำเครื่องจักรอะไรมาบ้างนะครับ ส่วนเห็นข้างหลังนู้นก็มีอีกหลายรุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นอ่าตอนๆไปนะครับนี่ให้ดูว่าอ่าเราได้นำเข้าเครื่องจักรรุ่นไหนมาบ้าง ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถ Cold Recycling รุ่น XLZ สองสามศูนย์สาม ตัวนี้ก็สามารถกัดได้ลึก สามสิบ เซน กว้าง สองเมตรสามสิบ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอ่ารายละเอียดองค์ประกอบต่างๆ ถ้าผมจะรีวิวในตอนต่อไปนะครับ หรือว่าจะสอบถามผมได้เลยนะครับ Panumas นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า หก ห้า ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ